อเล็กเป็นคนหนึ่งค่ะที่ทำงานทุกวันนะคะ แต่ก็ยังที่จะไม่ลืมดูแลตัวเองนะคะ วันนี้ค่ะอเล็กได้ตัวช่วยดีๆนะคะ เป็น Stem Cell Phyto SC Plus มาช่วยนะคะ ตรงนี้ ช่วยทำให้ริ้วรอยนะคะ ตื้นแล้วก็จางหายไปด้วยนะคะ รวมไปจนรอยตีนกานะคะ หรือว่ารอยฝ้ารอยกระต่างๆตรงนี้ก็จางลงด้วยนะคะ วิธีทานทานง่ายๆมากๆเลยทีเดียวค่ะนะคะ เพียงดึงออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ฉีกซองค่ะ
ไม่ได้
จากนั้นนะคะก็เทลงที่ใต้ลิ้นนะคะ
ก็มีแบบนี้ได้ ถ้าบอกแล้วงานตั้งแต่เริ่มเอง คุณไม่ต้องมานั่งเขียนเทสแล้วว่าเดี๋ยวสวย
ตรงนี้บอกก่อนเลยนะคะว่า ไม่คาวนะคะ แล้วก็ทานง่ายมากๆด้วยสำหรับใครนะคะที่สนใจแล้วก็อยากจะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ ไม่ให้โทรมแล้วก็ฟื้นฟูสภาพผิวหน้านะคะ ให้ดียิ่งขึ้นแบบอเล็กแล้วก็อย่าลืมหาซื้อมาทานกันนะคะ